สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวเชนเนาะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องครับ อยู่ทุ่งนาเชนจัง พาพี่น้องมาหาแนวกินครับ บ่ได้ค่อยอยู่ทุ่งนาปานใดครับ มีแต่อันตะกัวเราอยู่ทุ่งนาให้ ก็ได้มา ว่าสิพาพี่น้องมาหาแนวกินเช้าครับ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำครับ อันนี้ครัวเก่าตั้งแต่สมัยเฮ็ดคลิปตั้งแต่แรกๆ เลยครับ บ่ค่อยได้เข้ามาก็ฮกเบิดเลยแถวนี้ อันนี้ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ไข่ อยู่กับแม่ออกค้ำครับ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดอิหยังบุนี่ ลาบเนื้อ ซอยจอกซอยจุพุ้นนะ ปุ้ย ดังไฟขึ้นนี่ได้บรรยากาศได้เด้นี่
บ่ควร
<laughs> บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่นะครับ พี่น้องครับ เอ้ย อยู่สวนเชนจังครับ หมูอิหยังคือใส่ล่ะทั้งพุ่น ทานี่ตี้ลูกพี่
คือบ่มีตับ
ฮะ
คือบ่มี
โอ้ย ไผสิไปฮู้
เอาตับเจ้ามา
โอ้ย สิมากินตับข่อยหยัง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หลังจากฝนตก พาแม่ออกค้ำเพิ่นมาหาแนวกินเช้า แมงวันก็หลายหลายอยู่หลังคอกควายคอกงัว
โอ้ย แม่นหยังล่ะ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ลาบเนื้อกับ
ลาบกับซอยจุ แต่ว่าหั่นซอยจ้ำก่อนน่ะล่ะพุ้นน่ะ โอ้ แมงวันโพดโพ ได้เนื้อมาโลนึงพี่น้องเอ้ย ให้แม่ออกค้ำเพิ่นว่าสิลาบกินเช้าเฮานี่ล่ะ กำลังให้เพิ่นกำลังซอย บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ย
ซอยก็กินซอยจุ
กินแล้วก็พากันโตนน้ำเท่านั้นตัว เบิดหลาย
ไปหาหมู่เป็น
<laughs> พู้น ให้เพิ่นซอยซะก่อนครับ โอ้ หน่อไม้ก็บ่ได้มาส่องเบิ่งจักเทื่อ ขึ้นเบิดหน่อ จักเท่าใดหน่อ ว่าสิตัดไปต้มกินอยู่ นี่นะครับ
ตำบักหุ่ง
ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะ นี่ หัวมีฮอดวิทยุธานินทร์พร้อมตัวนี้ ไก่คนละ อิหยังล่ะ ไก่คนละรุ่น อันนี้ไก่ อันก็คอกไก่ครับ
รุ่นเก่าตัวนี้
รุ่นเก่าตัวนี้ เขาก็ปีนี้ก็งามดีอยู่ครับ พี่น้องครับ ก็พอได้เล็มพอได้อันนั้นอยู่ แม่ออกค้ำเพิ่นจ้ำจุจักบาทก่อนว่าซั่น
จ้ำจุจักบาท
เพิ่นมักจ้ำจุ
บ่มีตับ
ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟก่อน
มีตับ
สิบ่ได้ก้อย เอาจ้ำก็จ้ำตัว เอาเอ้ย บ่มีตับว่าซั่นเพิ่นว่า
เสียดายเด้
เอาจ้ำก็จ้ำ จ้ำจุเด้อครับ พี่น้องเด้อ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานี่แหละครับ พี่น้องครับ ออเดิร์ฟก่อน ว่าสิก้อยน่ะ ซอยก้อย ให้เพิ่นจ้ำจุซะก่อน เพิ่นมักจ้ำจุ เอาแซ่บๆ นำกันครับ โอ้ ของมักเพิ่นตัว คันบ่ได้กินนี่ฮ้องไห้โลดนี่ แอวว่ามันอันนั้น หยังน้อบาดนี่
เอาบักแดง
เอา
อืม
เสียบๆน้ำกันครับ เนี่ยเอา ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบ เอา จ้ำจ้ำจ้ำอีดาจ้ำ เขาคือเป็นตะติดมือคักแค่บัดนี้
หึ
เขา
ข้าวหยังจ้ะวะ ข้าวเหนียว
เหนียวก็เหนียว จากให้แม่ซอยแม่ว่าคำมันซอยเรียบร้อยก็
ตัดบรรยากาศเจ้านี่
ลัดขั้นตอนเลย กินซอยจุบ่ได้ลัดบรรยากาศให้ ลาบเนื้อเอา4x4อุบลเฮาจัดไป
ใส่พริกนะ
มาตั้งเทิงไอ้จี้เห็นน้ำไอ้จี้หม้อนี่เว้ยเอา4x4จัดไปเฮา
บ่ขวมกันน่ะ
แซ่บๆ
เอาเผ็ดบ่
เผ็ดอยู่ 4x4จัดไปเลยลาบนะครับ โอ้แมงวันกันโคแมงวันเด้อพี่น้องเด้อโอ้โห ขี้เด็ดขี้เด็ดหนอคำเพิ่น เฮ็ดให้กินมื้อนี้ ลาบก้อยซอยที ใส่ลงไป
ใส่ชูรสก่อน
สุดรส <laughs> จังลงบ่ลง
บ่มันอยู่บ่บ่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เลือดแอะลง
เอียงแบบแอะ
เลือดปาดลงตัวเนาะ ลาบซอยจุเพิ่นกินแล้วก็ให้เพิ่นลาบอีก
ก้อยนั้นดื้อก้อย ก้อย
ลาบอุบลเท่านี้ล่ะบีใส่ขาดบ่ได้ได้บีนี่เอาแบบคุ้มจนยางเดาแล้วได้ อีบีใส่ได้หลายน้ำปลาเทลงเฮา เขาว่าอยากเฮ็ดซื่อให้เจ้าอยากซิมฝีมือเจ้า คนคนคนพุ่นน่ะ อุ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย จึงครึงเลยพุ่นน่ะ แดงจึงครึงเลย ใส่เบิ่งแหน่ เขาคั่วซะอีกติเฮ้ย เขาคั่วซะอีกแน่ ลวก มันจังว้า ได้บรรยากาศ นั่นแหละ คนมา อุ้ยลาบคุ้มๆครับพี่น้องครับ
บางหันก็จังบ่หลายบัดคนละขึ้นหลาย
แดงจึงครึง ลาบลอยพี่น้องเอ้ย ลาบกล้วยซอยแซ่
ลาบลอยก็ไปกินพุ่นแล้วในน้ำพุ่นแล้ว
บ่ ลอยน้ำอยู่ซิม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  ซิมซิมซิมเฮ้ยซิม เป็นยังไง
แซ่บ
กัดบักแตงใส่เอาเขามาบานนี้มากินเขาครับพี่น้องครับบานนี้ เรียบร้อยแล้ว
อ้อ
ยัง
อร่อย
ไก่กับห่องพวกไก่วะ ลาบเลือดครับพี่น้องครับอุ้ยอย่างนี้คือบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าเฮานี่ละเอา นั่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อบานนี้นั่งใส่ก่อนกาดตรงไห้ตรงหน้ามาพี่น้องมาบานนี้ กินเขาครับอันลาบซอยตัว อุ้ยแดงจึงคืงมามามา คำนี้ไงอ่ะ
อืม แป้งแป้ง
อิหยัง
ยังมา
อิหยัง ผักกาดยังกะบ่
ผักกาด ไก่แท้จริง
ผมจนย่างแล้ว ไก่ก็ฮ้องเพราะไก่เว้ย ออก ออก ออกดู มาพี่น้องมา บ่ได้กินข้าวบรรยากาศแนวนี้โดนละ ลองถึงเลยบ่ กินกับแมงวัน แมงวันหลายโพด
ไก่ก็อยากกินนำ
ของมักเพิ่นตั๊ว แนวดิบๆ นี่ของมักเพิ่น
อร่อย